สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ้อกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่คือเก่าครับ มื้อนี้นะครับ ก็เอาของที่จิส่งลูกค้ามาให้เบิ่งครับมื้อนี้ อันนี้สาวครับ สาวสองโต เจ้าเดียวกันเขาเจ้าสั่งนะครับ นี่ครับหัว หัวก็ใส่ไว้นี่เลยครับเด้อ นี่ครับ ก็แพ็คติดกันไป เพราะว่าเจ้าเดียวสั่งนะครับ สาว 10 เมตรตัด 2 ใส่งานจริง 8 นี่ครับ บูสตอมครับ ตัวนี้เป็นชานเดียวครับ ชานเดียวนกเขาใหญ่นะครับ ชานเดียวนกเขาใหญ่ก็สวยดีครับ ชานเดียวนกเขาใหญ่ สนอกสนใจก็กิ้งก่างเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ 0843211954 ครับ ตัวนี้เป็นตุ้มครับ ครับ ตุ้มต่อดินครับ สำหรับนกต่อดิน สำหรับนกฝึกนะครับ นกต่อดินหรือว่านกฝึกนะครับ อันนี้ก็มันสิเหมาะสำหรับนกฝึก เพราะว่ามันปลอดภัยดีครับ บ่ต้องย้าน หรือว่านกต่อเฮาก็ซ่างล่ะ เฮาสิไปต่อตามท่งไฮ่ท่งนาหรือตามป่าตามหยังก็บ่ต้องย้านว่าแหลวสิมา สัตว์เลื้อยคลานหยังต่างๆ สิเข้ามาหา บ่ว่าสิเป็นหมาหรือหยังก็แล้วแต่ล่ะครับ สิเข้ามาทำลายนกเฮาก็สิปลอดภัยจักหน่อย ดีกว่าพวกผูกขาเด้อครับ คันผูกขาก็แล่นบ่ทันก็ยากคือกัน นี่ครับ ตุ้มต่อดิน สวยดีครับ ตัวต่อมาก็เป็นสองชานนะครับ สองชานลัสดา สองชาน 1 เมตรนะครับ สองชานนกเขาใหญ่ 1 เมตรครับ นี่ 1 เมตร ก็สนอกสนใจก็กิ้งก่างเข้ามานะครับ หาพ่อใหญ่อ้วนนะครับ หรือว่าสิไปทางลาซาด้า ช้อปปี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่สะดวกนะครับ ตัวต่อมาครับ อันนี้เป็นนกเขาชวาครับ สองทางนกเขาชวานะครับ 1 เมตรนะครับ นี่ 1 เมตร ยาว 1 เมตร สองทางนกเขาชวาครับ บางคนก็ถามเรื่อยอยู่ครับว่าต่อนกกรงหัวจุกได้บ่ ต่อนกขอดได้บ่ ต่อนกหยังได้บ่เนี่ย พ่อใหญ่อ้วนบอกไว้ก่อนเด้อครับเด้อ พูดถึงว่าความน้อยของมันเนี่ยครับ ฮูนี่ เห็นบ่ครับ ก็นิ้วก้อยนี่แหย่นี่ครับ แน่นๆ แล้วครับนี่ ถามว่าน้อยบ่ ก็น้อยอยู่ดอก แต่ว่านกพวกนกหน้านวล นกขอด นกหยัง มันสิมักมุดเด้ครับ มันสิมุดแล้วมันสิเอียงโตแล้วสิออกได้นะครับ แต่ว่าคันเป็นนกเขานกหยังนี่สิบ่เป็นหยังนะครับ เพราะนกเขาสิบ่มุด แต่ว่าพวกนกขอด นกกรงหัวจุก นกแทด นกหยังมันสิมุดครับ มันสิมักมุดเนี่ย นี่มุดตามซี่นี่แหละนะครับ บางโตก็บางครั้งก็ออกคือกัน ระวังเด้อครับเด้อ คันเอาไปต่อกัน อันนี้บ่ทันได้แล้วนะครับนี่ บ่ทันได้แล้ว กำลังสิแล้ว เหลืออีกข้างเดียวครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผใหญ่เด้อครับเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนในช่องยูทูบนะครับ ขอบคุณหลายๆ เจอกันใหม่มื้อหน้าครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ